ทีมเราก็ประมาณนี้นะฮะ ไอ้เด็ดอีเวน โอ้ย ตังค์จะหมดแล้ว นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แพงจังวะ ไหนเกราะหกขายทิ้งแม่งเลย กูขาดทุนแน่เลยวะ โอ้โห กูอยู่สามตัวหรอกวะ ขายตัวเดียวพอปะ เปิด 8,000 เก็บซื้อมาด้วย โอเค พบกับผมคนเดิมนะ วันนี้เรามาฟาร์มของเข้าคลังกันดีกว่า กุญแจนี่ห้ามพลาดเลย โอเค เรามาเล่นกับปืน AN94 นะครับ โอ้ ระเบิดไปสักสี่ลูกเลยละกัน จุกๆ ไป เราฟาร์มแมปไร่แมปเดิม คนดีคนเดิมของเรา เราจะสุ่มแบบนี้เอาแล้วกันนะ แค่มีไอจีนก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ โอ้ ทำไมมันต้องเข้ามา 30,000 ดิวะ แต่หมด 30,000 เขาก็จัดเซตใหญ่กันอยู่นะ ก็เป็นไปได้นะ ดูดิ แม่งหายากจัดอะ แล้วเราจะหาตี้ทำแบบนี้ดี โอเค เราสุ่มตี้เอาเลยดีกว่า น่าจะง่ายดิ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในที่เดิมของเราแมปไร่นั่นเอง ไป ประมาณนี้ มีหนูอยู่สองคน แล้วก็น่าจะหนูทั้งตี้นี่แหละ มีเป็นไอจีนนะครับคนหนึ่ง แล้วคนจีนเนี่ย ถ้าเรายิงได้ต้องรีบเก็บของนะ ไม่งั้นมาขโมย มันก็ฆ่าเราเลยอะ ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันกันนะ พอยิงเองไม่ได้ก็อยากจะมั่วของคนอื่นเขา แล้วพอเขาไม่ให้ก็จะฆ่าเขาอีก แม่ง ไอจีนเนี่ยแม่งแบบ ผมนี่เกลียดสุดๆ เลยนะ คนจีนเนี่ยโคตรเกลียดมันเลย ตอนเล่นเกมอะ เฮ้ย คือคนจีนเขาเล่นเกมกากไง วางก็ตรงนี้อะเนี่ย เราวิ่งไปเปิด airdrop เลยนะ
An ore convoy ran into some hostiles blocking the road.
จะไม่ไป
And now the cargo is scattered all over.
สักครู่
If you get your hands on a special key, head out there and see what turns up.
นิดเดียว ว้าว ดูดิว่ามันจะมีอะไรบ้าง เกลือ เกลือมาก เกลือสุดๆเลย ปิดไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาหา target mod ตรงนี้กันก่อนดีกว่า ไม่มี อิมีคูณ3ว่ะ ใช้ได้ 20,000 หมื่นกว่าละเพื่อนวิ่งไปบ้านพักคนหนึ่งนะ แล้วโซนบ้านพักก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เล่นได้นะ แต่ผมไม่ได้ชำนาญอะไรนะครับพูดมากว่ะวันนี้วันเด็กก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับวันเด็กนะเพราะว่าผมก็เป็นเด็กเหมือนกันขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเด็กนะครับแล้วก็ขอให้รับชมคลิปนี้อย่างสนุกเขียนอะไรบทอีเวนต์ตกใจหมดนึกว่าซูมไปเจอคนเห็นกำลังจะเคาะกำลังจะหาหัวแล้วก็เคาะเลย BP มาได้หรือไม่โอ้ไม่มา BP ไม่มา A1 มาแทนยอดเลยปล่อยมันหนีไปดีกว่ามันไม่ต้องมายุ่งกับมันดีกว่าเพราะแม่โคชิมันก็ไม่ได้มีอะไรดีเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวว่าคลิปต่อไปจะทำคลิปดักคนเปิดกล่องอีเวนต์ดีวะตัวคิดดีไหมดีไหมถ้าดีถ้าทุกคนคิดว่าดีคลิปนี้ขอสัก10ไลค์แล้วกันนะ กลัวไนท์เหมือนกันนะ แต่ไนท์เขาไม่เล่นตอนกลางวันกันหรอก เขาเล่นแต่ตอนกลางคืนกันใช่ปะ ดูดิ สไนป์อะ ดูดิ ดูดิ เสียงสไนป์กันเต็ม ปืนอะไรยิงกันเยอะแยะไม่รู้เนี่ย เบาเสียงเกม ว่าแต่เสียงเกมมันดังเกินเหมือนคลิปที่แล้ว แต่คลิปที่แล้วก็ขอขอบคุณสองคนนี้มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ ยังไม่ได้เปิดนี่หว่า กูโยกออกไปแล้ว หัวโยกอะดิ โยกจริงๆอะ เอาไปดีๆ F4 ไม่อยากเจอคนเลยอะ ถ้าเจอคนก็ขอคนที่เล่นไม่เป็นละกัน เพราะเล่นไม่เก่งเหมือนกัน เพราะไอ้เราก็เล่นไม่เก่งด้วย อะไร โห แล้วบอทมันยิงตุ้มตั้มเลย มีคนไหมเนี่ย ก็น่าจะขึ้นมาฟาร์มสโคปจากบอทแล้วมั้ง เพราะตัวนี้บอทดรอปสโคปดีอยู่นะ คูณ 1 สโคปคูณ 6 นะบอท นี่ เขามาฟาร์มปืนบอทไปเลยอะ เขาไม่ได้ฟาร์มแค่สโคป เพื่อนโดนเลย อะไรอะ มันยิงอะไรกันขนาดนั้นวะน่ะ ยิงอะไรกันขนาดนั้นวะ ยิงกันโหดจัดเลยบอท บอทหรือคนก็ไม่รู้ บอทมองใครอะ มองเพื่อนเหรอ ยึดเช็ดโฟ เช็ดโฟ ถอยกันดีกว่า ใคร ไม่นะ ไม่ได้กินยาแก้ปวดไว้ โอ้ย แล้วไม่ได้กินยาแก้ปวดไว้ ไม่เอ๊ะ เกมแรกก็ตายอีกแหละ แล้วกันนะ
เรามาต่อเกมที่สองเกมแบบทีวีนะครับ
ว้าว โอ้โหเรือมาก็โยนระเบิดใส่กันเลยเลย
Enemy detected.
โอ้กลัวด้านบนว่ะ เดินยังไงวะเนี่ย
Enemy detected.
เอาไปลูกหนึ่ง ขอโดบยาแก้ปวดสักกรึบหนึ่งเพราะเราตายเพราะเราไม่ได้กินยาแก้ปวดตายแล้ว ตัวละ250เลย บอทเต็มเลย กุญแจต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มาหรือเปล่าไม่มา ต้องมาแล้วกุญแจ เกลือ สีดีมาไหมไม่มา เฮ้ยหมด80,000จริงปะเนี่ย คือยังก็30,000เลย ได้เวลาแย่งเพื่อนเปิดเซฟ เย้เพื่อนยิงตามไปหนึ่งว่ะ โอ้โหแจมาจริงไง ดูดีว่ามันจะเกลือขนาดไหน ยังไงมันก็ไปซื้อสงครามแย่งเซฟกูอยู่แล้วนะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นความเร็วในการหยิบ เข็มปี เข็มปีเลย ไขกุญแจออกไปก่อนแล้วกัน หวังจะไม่มีตัวนะ ยิงกันยับเลย คลิปนี้ตัดนานแน่ๆ ลูกแพงอยู่นี่ 15,000 เนี่ย <coughs> หลายพันอยู่นะเนี่ย แล้วก็หนูๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆขยับไปฟาร์มไปเรื่อยๆเดินคนเดียวแล้วตายหาไปด้วยหนึ่ง ตายไปคนหนึ่งแล้ว แม่หกช่องมาก็นึกว่าจะของดี แม่งเราหยิบช้ากับเพื่อนแค่เสี้ยววิเลย น่าจะเป็นจังหวะตอนที่ผมยกนิ้วกดแน่เลยไม่ช้าไปเสี้ยววิ ตอนนั้นเป็นของแดงนี่ผมไม่ได้นะ ตอนนั้นเป็นรูปปั้นทองผมไม่ได้นะเว้ย เกลือจัดเลยวะ มีกุญแจแต่แม่งเป็นกุญแจหลักพันไง ได้อยู่เดียว เปิดออกไปแล้วอาจจะเจอตีนได้ไงเราไปเปิดทางนั้นดีกว่า
ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ คำตอบก็คือผมลืมกดอัด
เรามาเก็บของเหลือดีกว่า เรามาแซบๆของเหลือดีกว่า ที่ทูไม่เก็บมาเลย
นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ย นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ย
ดูบอทมันซัดมาดิ หัวโยกง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้เน็ตเป้งเล็ก โอเคกลับมาละ ดูดิกระสุนซี่มันเต็มไปหมดเลย ไหนเราเป็นขี้คนนี้มาใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้เหนียวอ่ะ ไป M4 ด้วยบอทมันยิงข้ามคือมาหากู ไอ้บอทมันกลับมาให้กูรอดเลยใช่ไหม มันใช่บอทจริงๆใช่ไหมเนี่ย บอทอะไรมันโยนระเบิดได้วะเนี่ย 200,000เก็บของเหลือนะเนี่ย รวยได้เพราะของเหลือ ลิงฟาร์มด้วย โหลดแม็กร้อยก็ใช้แม็กร้อยไปเลย
I don't care who they are. Finish them.
โอ้ยเกาะจะแตกอยู่แล้วไอ้บอสเดี๋ยวยิงเกาะกูนะ ยิงรอบนี้คือเกาะดำปีเลย ต้องไปปลดกระสุนสีบอทเลยจะได้รวยๆหน่อย จะได้มีหลักประกันอยู่ในเซฟ คนยิงเกือบตาย ต้องตาย รอไอ้โดนเพื่อนกู ปลดกระสุนยาวๆ เกือบเต็มแม็กอะ ไม่มีไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ มันจะออกได้แล้วมั้ง อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่กระสุนตัวเองอะ เก็บอะไรได้เก็บไปตอนนี้ เดินไม่ออกแต่มึงวิ่งไม่ได้
Retreat! Understood.
เกาะแดงแจ๋แล้วอะ น้ำหนักจะไม่เกินเลย คือเราก็เสียดายเกาะห้าอย่างเงี้ยก็เก็บมาเกือบตาย มันกันไม่ได้อะดีมันยังใช้แค่กระสุนสี่มั้งยิงไม่ตาย สี่สัตว์ เดี๋ยวขันโยกอยู่ข้างบนละ เหี้ยขันโยกอยู่ข้างบน แม่ง
คลิปนี้ขอจบตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ